คนเผาผีคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้เป็นสายของพี่จิ๋วนะน้องจิ๋วนะครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ เรื่องนี้ผ่านมาสักประมาณ4ปี เกิดที่ ขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าพิกัดนี้ผีดุ ตอนนี้น้องจิ๋วอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับจิ๋ว
สวัสดีครับพี่นัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจิ๋วได้ยินพี่ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับพี่นัทครับ
ชัดเจนนะตอนนี้ ยังไม่นอนใช่ไหม
ยังครับพี่
อยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่รามอินทราครับ
อยู่แถวบ้านพี่เลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนั้นรามอินทราซอยไหน
ซอย69ครับผม
อ๋ออยู่คนละที่กันแล้ว
ครับ
<laughs> อยู่เดี๋ยวนะน้องฝนให้ข้อมูลนะบอกว่าจิ๋วโทรมาฝากเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแสดงว่าพี่กับจิ๋วก็เคยคุยกันครั้งแรกถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคอุ้ยมี sound effect ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ครับพี่
<laughs> โอเคเสียงจิ๋วโอเคครับแล้วเสียงพี่ที่จิ๋วได้ยินโอเคไหม
โอเคครับพี่โอเคครับ
โอเค ถ้างั้นระวังเรื่องระดับเสียงด้วยเนาะ
ครับครับ
ได้ครับไม่ได้ใส่ small talk นะ
ไม่ได้ใส่ครับพี่ไม่ได้ใส่
ทีนี้เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงด้วยตั้งชื่อเรื่องว่าพิกัดนี้ผีดุเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือต้องบอกก่อนพี่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นน่าจะ ประมาณปี62พี่ช่วงประมาณ น่าจะกลางปีพี่ตอนนั้นนะครับ
อืม
คือตอนนั้นนะผมยังไม่ได้รับราชการพี่ผมยังขับ รถแกร็บคาร์อยู่พี่มาก่อนนะครับ
ครับ
คือถ้ามันเขาให้รับตรงไหนรับไปตรงนั้นนะครับ
อืม
ใช่แล้วช่วงนั้นคือผมไปจอดรถอยู่ที่แถว เอเชียทีกับพี่ตรงเจริญกรุงอ่ะพี่
ครับ
ก็ ตอนนั้นมันประมาณสัก น่าจะเที่ยงคืนครึ่งเกือบตีหนึ่งแล้วพี่
อืม
ครับก็มีผู้โดยสารให้ไปรับ เป็นบริษัทแห่งหนึ่งแถวนั้นนะพี่มันเป็น คือผมตอนขึ้นมาแล้วเนี่ยผมถามเขาบอกมันเป็น ที่เขาทำมันเป็นพวกแบบsecurity network ไปดูแลระบบก็คือถึงเลิกงานดึกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ไอตอนรับเขาเนี่ยแล้วก็ไปส่งเนี่ยมันไปทางเส้นแถว ถนนพระรามสองอะครับพี่
ครับ
ใช่ ตอนขี่ไปก็ค่อนข้างไกลครับเพราะว่า <laughs> มัน ตอนที่ดูจุดส่งเนี่ยมันเขาไม่ได้บอกตรงไหน มันเป็นเหมือนเขาเอา พิกัดมาแปะเอาไว้จุดส่งนะครับ
อืม
เราก็เลยไปแต่วันนี้ พอเข้าไป ถนนที่มีปัญหาเนี่ยพี่ที่เข้าไปนะครับคือ ต้องบอกที่ช่วงนั้นมันจะเป็นไอ้พระรามสองเนี่ยเขาจะทำถนนถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
ที่มันจะแบบ ก่อสร้างแล้วมันก็จะไฟมันก็จะมืด มืดๆคือเหมือนกับว่าไอ้เกาะกลางไฟมันไม่มีอะพี่เนาะ
อืม
ทีนี้พอผมเข้าไป นะไปส่งนะพี่ถึงนะจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ตรงทางเข้าหมู่บ้านเขาเนี่ยพี่มันเป็น ถนน ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะพี่เนาะ
ครับ
คือต้องบอกว่า ต้องขับเข้าไปนะพี่คือมันผิดปกติมาก <laughs> คือถนนเนี่ยมันเป็นถนนลาดยาง
อืม
มะตอยอะพี่เนาะ
ครับ
เป็นถนนเลนมันสวนกันแล้วก็ ต้องบอกว่าผมขี่เข้าไปอะพี่ไฟ จากที่เมื่อก่อนอยู่พระรามสองใช่ไหมมันจะมีไฟติดบ้างไม่ติดบ้างใช่ไหมพี่
ครับ
แต่อันเนี้ยคือเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไม่มีไฟไม่มีเปิดไฟเลยพี่
อืม
แล้วสองข้างทางเนี่ยจะเป็นแบบพวกแบบ ป่ากล้วยอะไรพวกเนี้ยก็
ครับ
แล้วก็เป็นพวกหญ้าขนขึ้นแล้วก็ บ้านเรือนนะพี่จะห่างๆกัน
อืม
พี่นับนึกออกไหมว่ามันจะเป็นแบบ เหมือนบ้านคนสมัยก่อนอะที่เป็นบ้านไม้ที่แล้วก็
อา
ยกสูง
อา
แล้วก็จะมีแบบพวกเขาเอาล้อเกวียนมาทำเป็นกำแพงบ้านอะพี่แล้วมองเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนเอาคนสมัยก่อนที่เขาเอาหัวควายพวกนี้มาประดับตรงตามผนังบ้านไงพี่
อืมนึกออกครับ
ครับ ต้องบอกว่าร้างอ่ะพี่อย่างนั้นอ่ะติดกัน3
อืม
4 5หลังเข้าไปข้างในเลยพี่เหมือนไม่มีคนอยู่นานแล้วคือผมมองจากที่ผมเปิดไฟสูงสาดเข้าไปอ่ะเป็นแบบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเต็มเลย
ครับ อืม
แล้วตลอดทางที่ผมขี่ไปเนี่ยจะแบบพวกแบบเขาเอาพวกศาลพระภูมิแปลกๆอ่ะพี่มาทิ้งไว้อะไรเงี้ย
อืม
ตลอดทางพี่แล้ว คือที่มันแปลกอย่างที่คือผู้โดยสารที่นั่งกับผมนั่งรถไปกับผมเนี่ย ตั้งแต่นั่งรถเข้าไปเนี่ยคือเขาไม่คุยกับผมเลย
ครับ
<laughs> ไม่พูดเลยคือเงียบไปเลยพี่
นิ่งเลย
นิ่งเลยครับไม่มีการที่ว่าจะถามหรือว่าคุยหรืออะไรอย่างนี้เลย
อืม
คือจริงๆอ่ะตอนเข้าไปในที่ผมไม่คิดเรื่องผีหรอกพี่
อืม
ผมคิดว่าเอ้ยเหมือนเราขับรถแท็กซี่หรือขับรถไอ้พวกเนี้ยผมคิดว่าเอ้ย เป็นนกต่อแล้วบอกว่า
เออตอนนั้นกลัวโจรมากกว่าพูดตรงๆแหละ
ใช่ใช่ผมกลัวโจรมากกว่าว่าเขาไปแล้วจะโดนแบบไปปล้นไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่
เออ ครับ
คือมันก็ขับไปผมไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะพี่แต่ว่า มันก็นานเหมือนกันพี่คือเข้าไปลึกอะครับ
<coughs> อืม
จนมันจะมีแบบว่าเข้าไปถึงจุดหนึ่งแล้วจะเป็นแบบสามแยกพี่คือถ้าตรงไปเนี่ย มันจะไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ทีนี้ ผมก็เลยเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาปุ๊บเนี่ยโอเคมันก็จะมันจะถึงทางเข้าบ้านเขาแล้วมันก็จะเป็น
อืม
มันคือมันทำให้เราใจชื้นนะพี่นึกออกไหมว่า เหมือนเราจากที่เรารับเขาจุดแรกอะ
ครับ
ช่วงนั้นคือแบบมันสีวิไลมากพี่นึกออกไหมมันดูแบบโอ้มีทั้งฝรั่งฝรั่งมีทั้งคน
อืม
มีตัวจีนคือคนเยอะอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนแบบเจริญแต่พอเรามาอยู่ที่ที่ผ่านเขาเนี่ยคือมันแบบเหมือนแบบ มันหลุดไปอีกมิติหนึ่งอะพี่
ครับ
มันต่างจังหวัดไปอย่างนั้นอะ แล้วพอเราเลี้ยวขวาปุ๊บเนี่ยผ่านเริ่มเห็นเซเว่นเริ่มเห็นทางเข้าหมู่บ้านแล้วผมก็อุ่นใจแล้ว
อืม
ก็จนส่งเขาเสร็จ ทีนี้เนี่ยพี่เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือว่า
ครับ
พอผมออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็ มันมีงานเด้งเข้ามาในเครื่องเราอีกที
อืม
แต่ทีนี้งานที่เข้ามาตรงนี้ปุ๊บอ่ะมันไม่มีชื่อ พี่นัทนึกออกไหมระบบของแก๊ปอะพี่มันจะเวลางานเข้าเนี่ยมันจะมีจุดรับจุดส่งอะไรเงี้ย
ครับ ไม่มีชื่อหมายความว่า
หมายถึงว่าชื่อของผู้เรียกคนใหม่พี่ไม่มี
อ๋อแต่ก็มันจะมีบอกว่ารับจากตรงไหนไปส่งตรงไหนถูกไหมแต่ว่าครั้งนั้นคือไม่มีชื่อ
ใช่ครับ ไม่มีชื่อครับ
อ๋อคือมันแปลกเลยใช่ไหมถูกไหม
ผมก็คิดว่าคงจะแบบว่าหรือเขาใส่เป็นไข่ปลาเป็นดอทหรือเปล่าจุดๆอะไรเงี้ยมันก็เคยมีนะพี่เนาะ
อาๆ
มันก็เคยโอเคแล้วก็ ผมไม่คิดเลยพี่ก็คือตอนนั้นเราดีใจโอเคโหเรามาโคตรไกลได้อย่างน้อยเราได้งานกลับไว้อย่างเงี้ย ก็ไม่คิดอะไรพี่ก็เลยเลี้ยวคือพอมาออกมาทางเดิมปุ๊บเนี่ย พี่นัทนึกออกไหมฮะเพราะถ้าเกิดเราผมออกมาสามแยกเนี่ย ทางเดิมเลยพี่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายคือกลับทางเดิมถูกไหมพี่
ถูก
ถ้าเลี้ยวขวาคือไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ทีนี้ผมก็เลี้ยวขวาไปปุ๊บแล้วก็ กำลัง เข้าหมู่บ้านคือผมเห็นทางเข้าแล้วผมแบบ ผมก็คิดแล้วแหละแต่ว่าโอเคมันไม่เป็นไรเราคงคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงแบบเหมือนที่เราขี่มาคือแบบ
อืม
น่ากลัวน่ากลัวแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะมีหมู่บ้านข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แวบแรกที่ผมเห็นพี่นัทนึกออกไหมว่าเหมือนในหนังที่เราดูพี่ไอ้รัดดาแลนด์พี่นึกออกไหม
โอ้โฮเป็นงั้นเลยเหรอ
คือแบบ ไม่คือแบบทางเข้าของเขาพี่ความประตูไอ้ทางเข้าหมู่บ้านอย่างนั้นมันโทรมอย่างนั้นเลยพี่มันโทรมอย่างนั้นเลยแบบ
อ้อ โอ้
น่ากลัวอย่างนั้นอ่ะแล้วแบบ ช่วงเวลาพี่ยังคิดตอนนั้นผมออกมามันประมาณตี 2แล้วอ่ะ
ครับ
ฝนตกแล้วแบบมืดๆอ่ะคือแบบ ไอ้ป้อมกับประตูอะไรพวกกระจกก็แตกแล้วแบบ
อืม
มันเหมือนกับว่าไอ้โครงการหมู่บ้านเนี่ยพี่คือเหมือนเขาทำมามันมานานนานแล้วอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนกับว่ามันคงไม่ผ่าน QC อ่ะพี่นัท
ครับ
คือเหมือนกับว่าอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรพี่พื้นมันทรุดหรือเปล่าเนี่ยคือไม่คือทางเขตหรือทางเจ้าหน้าที่คือไม่ให้ผ่านไม่ให้ขายอย่างเงี้ย จนมันร้างอ่ะพี่
อืม
ผมก็เข้าไปในหมู่บ้านทีนี้ จังหวะที่แบบโอเคเราก็แบบไปจอดที่จะถึงเขาแล้วอย่างเงี้ยผมก็ ก้มหน้าแป๊บหนึ่งแต่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยพี่เนาะคือ มีคนโทรเข้าหาผม
ครับ
ผมก็เลยตกใจว่าโทรใครโทรมาว่า ก็เลยรับสาย ปรากฏว่าเป็นลูกค้าคนที่ผมเพิ่งส่งมาไปเมื่อกี้เนี้ย
อา
เขาบอกว่าเอ้ยพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยเพราะผมบอกว่าผม ได้ลูกค้าใหม่แล้วครับมีอะไรหรือเปล่าคือเราคิดเราไม่คิดเลยคิดว่าเขาลืมของในรถเราหรือเปล่าวะคืออาจจะโทรมาถามเราอย่างเงี้ยแต่ไหนมองไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรลืมอะไรนะเขาบอกว่าพี่อยู่ไหนพี่ถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมก็เลยบอกว่า
อาๆๆ
ผมเนี่ยได้ลูกค้าแล้ว เขาบอกพี่ไปตรงไหนอย่าไปตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปนะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยงงแล้วผมก็คิดอยู่ผมทำไมวะ
เออ
เขาก็เลยบอกว่าพี่ไอ้ตรง เลยบอกว่าผมอยู่ตรงนี้เขาเลยบอกว่าตรงพี่อย่าไปนะตรงนั้นน่ะมันมีผี
พูดงี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โฮเออ
เขาบอกว่าแท็กซี่หรืออะไรโดนมาตรงนี้เยอะแล้วผมเอ้า บอกว่ามีผี ผมก็เลยแบบจังหวะนั้นผมก็เลยเงยหน้าไป คือ ผมก็ต้องขอบคุณเขานะพี่นัท
ครับ
คือถ้าเขาไม่บอกผมเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมอาจจะคิดว่าผมอาจจะรับขึ้นรถไปแล้วอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้พี่แต่ผมเงยหน้าจังหวะนั้นคือแบบ ป๊ะเลยพี่ เป็นแบบเป็นผู้หญิงมายืนอยู่ข้างหน้าเหมือนมันชัดมันแบบชัดมากพี่เพราะว่ามันห่างจากรถผมเนี่ยแบบเหมือนกับ
อืม
ข้างหน้าเลยพี่มาจากแบบไม่ไกลมากคือเป็นผู้หญิงที่
เออ
คือลักษณะคือแบบแต่งชุดสีขาวๆชุดเหมือนชุดเดรสอะพี่สมัยก่อนอะ
ครับ
เหมือนชุดที่เป็นชุดกระโปรงอะพี่นึกออกไหมฮะ
เออ
สีขาวแล้วเป็นลายดอกไม้สีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ที่มันแปลกคือมันไม่มีหัวพี่
ไม่มีหัว
เป็นผู้หญิงไม่มีหัวครับ
เฮ้ย
มายืนโบกมืออยู่แล้วพี่ก็คิดตอนตี 2อ่ะผมมั่นใจว่ามัน ที่เราเห็นมันชัดอ่ะมันไม่น่ามีใครมาแกล้งได้พี่
อา
เป็นคนไม่มีหัวแล้วแบบคือผมดูลักษณะตัวเขาเนี่ยคือ มือเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบ เหมือนเปื้อนพวกแบบเศษดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วกำลังโบกมือหาเรามาทางเราช้าๆเหมือนเรียกเราให้เราเข้าไปหาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ตอนนั้นคือผมนี่คือแบบสติแตกเลย
ครับ
คือผมเลี้ยวออกทางเดียวแล้วผมเหยียบแบบไม่คิดเลยอ่ะตอนนั้นคือไม่ได้ดูความเร็วด้วยคือแบบสุดๆอ่ะพี่
เดี๋ยวนะหมายความว่าพอพี่เห็นผู้หญิงคนนั้น อุ๊ย ไอเหรอโอ้ตกใจโอ้โฮใจหายแวบเลย
คือ ช็อก คือช็อกเลยครับผม
เออเดี๋ยว เราเคลียร์เรื่องไอเมื่อกี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ
ตกใจเลยครับแป๊บเดียวโอ้โฮ เดี๋ยวนะ นึกว่าเสียงอะไรแทรกเข้ามาแต่ว่า
ไม่ครับ
พี่จิ๋วไอ
ครับใช่ครับ
โอเคโทษทีโทษทีโทษทีคุณผู้ฟังทางบ้านนะฮะคือเดี๋ยวนะคือพี่จิ๋วเนี่ยจอดรถแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นยืนด้านหน้าแล้วก็กลับรถอย่างงี้แล้วเหยียบออกมาเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เหยียบออกมาเลยครับ
โอ้เออ
คือไม่คิดเรื่องอะไรเลยพี่คือขับออกมาเลยตอนนั้นนะครับ
ครับ
คือสตินี่คือแตกเลยพี่คือแบบขี่แบบ ผมไม่สนด้วยว่าจะแล้วลูกละนาดกี่เด้งกี่ทาง ปามาเลยครับพี่แล้วก็วันนั้นคือผมไม่
อืม
ต้องบอกก่อนพี่คือตอนนั้นนะผมก็รู้สึกคือผมก็โวยวายลูกค้าว่าทำไมแบบว่า ทางเข้ามันเข้าอีกทางหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกผม
อืม
เขาก็ยังคาสายผมอยู่ที่ผมเจออย่างนั้นนะพี่นะ
อ๋อ
คือตอนแรกคือเขาจะบอกผมแล้วแต่ทีนี้ว่าด้วยความที่ว่า GPS อะพี่คือแก๊ปหรือนักทุกคนส่งอาหารเลยเนี่ยเขาเดินทางอะพี่เขาต้องเดินทางด้วย GPS ถูกไหมฮะ
ถูก
คือเราก็ไม่รู้ทางที่พอมันเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้เลยเต็มเลยคือเขาบอกผมว่า ลูกค้าคนนั้นนะครับผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาเห็นตั้งแต่ที่ผมขี่เข้าไปในถนนเส้นนั้นแล้วครับ
อ๋อ
แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะว่ามันแบบมันอยู่ข้างๆเขาเลยตรงกระจกอะครับ
อะไรอยู่ข้าง
หมายถึงว่าไอ ผมไม่รู้ผมพูดดีไหมผมก็ไม่รู้ผมพูดอย่างเงี้ยเขาจะไอดวงวิญญาณเขาจะรับรู้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ คือผู้หญิงคนนั้นนะครับที่เป็นที่ไม่มีหัวอยู่ข้างๆลอยตามมาเลย ตามมาเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
หมายความว่าตอนที่พี่ไปส่งพี่ผู้หญิงคนแรกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือ ผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นดวงวิญญาณผู้หญิงที่ไม่มีหัวเนี่ยอยู่ข้างๆรถอยู่แล้วเหรอครับ
ครับ ใช่ครับเขาถึงไม่คุยกับผมเลยไงพี่ถึงไม่พูดไม่ทักไม่อะไรเลย
อ๋อ อุ้ยเขาเจอตั้งแต่ตรงไหนอะ
ตั้งแต่เขาเลี้ยวเข้าไปเลยพี่คือเขาเห็นแล้วครับ
โอ้โห แล้วพอส่งเขาเสร็จปุ๊บนั่นแสดงว่าตอนที่พี่จิ๋วออกมาเขาก็เห็นดวงวิญญาณนั้นตามพี่จิ๋วไปอะดิ
ครับ ครับ น่าจะอย่างนั้นครับพี่แล้วมันผมไม่รู้ว่าคือยังไงคือเหมือนกับว่า
เหรอ
เหมือนเขาคือหลังจากนั้นนะพี่ที่ผมคือ ผ่านมาแล้วสัก 3-4 วันนะพี่ ผมก็เลยไปหาข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยคือเหมือนว่า
เออ
เป็นชาวบ้านแถวนั้นนะครับเขาให้ข้อมูลนะครับว่า มันมีเคยมีที่เมื่อก่อนคือเหมือนผู้หญิงนะครับ คือ ถูกแท็กซี่อะพี่ลวงมาข่มขืนแล้วก็ฆ่าแถวนั้นพี่แต่อาจจะนานแล้วนะผมไม่แน่ใจครับใช่ก็เลยมันก็ว่า
ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยคิดว่าเขาคงมีความแค้นอะไรกับพวกรถรับจ้างอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่
เป็นไปได้เป็นไปได้พี่จิ๋ว
ครับ
อืม
นั่นแหละพี่วันนั้นคือผมก็ไม่ได้เข้าบ้านก็คือไปรดน้ำมนต์แบบคือรอจนเช้าพี่ไปนั่งอยู่กับคนเยอะๆอย่างเงี้ย ผมไม่กล้าอยู่คนเดียวเลยพี่ตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ขับรถนี่เป็นเดือนเลยพี่
อืมฮะ
ใช่ ครับ
โอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหม
ทั้งหมดครับพี่แต่มันคือแต่ตอนนั้นคือณจุดตอนนั้นนะพี่คือเราทำอะไรไม่ถูกเลยพี่มือผมนี่สั่นชาแบบเหมือนแบบหูอื้อไปเลยตอนนั้นนะพี่
พี่ เออ
ครับใช่ครับ
พี่ จิ๋วผมถามงี้นิดนึงได้ไหมอ่ะคือตอนที่พี่จิ๋วไปส่งพี่ผู้หญิงคนนั้นนะที่ไม่พูดอะไรเลยนะที่บ้านเขาอันนั้นไม่ใช่ผีนะนั่นคือคน
ครับ คนใช่ครับ
หลังจากนั้นไอ้ในแอปมันเด้งมาบอกว่ามีลูกค้าให้ไปรับตรงจุดนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จุดนั้นก็คือจุดที่โอเคตอนมาเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปส่งพี่ผู้หญิงคนแรกตอนออกเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยวซ้ายออกแต่ไม่พี่ไปทางขวามือไปตาม GPS ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับพี่
และไอ้จุดตรงที่พี่เจอดวงวิญญาณผู้หญิงผีหัวขาดนั่นนะ
ครับ
กับจุดที่เขาให้ไปรับเนี่ยมันห่างกันไหม
ไม่ห่างกันมากครับพี่ก็คือเหมือนขับออกมาปุ๊บแล้วก็ขับไปประมาณ สักซอยสองซอยพี่แล้วก็คือทางเข้าคือผมเห็นผมก็สะดุ้งแล้วแหละแต่ว่าผมไม่คิดอะไรเราก็คิดในใจว่ามันคงแบบเหมือนที่จะเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย คือแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วโทรมๆแล้วเข้าไปคงจะเป็นหมู่บ้านที่ศรีวิไลข้างในเลยผมคิดอย่างนั้นนะพี่นะ
อ๋อ
คือเราคิดว่าอาจจะแบบหมู่บ้านไม่สามัคคีหรือเปล่าวะคือเขาไม่จ่ายค่าส่วนกลางเลยไม่มีรปภผมคิดอย่างนั้นตอนแรกไง
แต่ถ้าพูดตรงๆคือหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านร้าง
ใช่ครับใช่ครับ คือแล้วที่มันพีคที่สุดตอนที่ว่า
โอ้โห
พอผมตื่นเช้ามาปุ๊บแล้วผมดูในระบบอะพี่ เหมือนไม่เคยมีงานนี้เด้งเข้ามาในระบบเลยพี่
เหรอ
เพราะปกติของแก๊ปอะถ้ามันมีต้องมี cancel งานหรือว่ามันจะต้องมียกเลิกงานหรืออะไรเงี้ยมันจะมีประวัติของการรับงานพี่นึกออกใช่ไหมฮะ
นึกออกครับ
แต่นี่คือมันไม่มีเลยครับพี่
อืมอืม
ใช่ครับ
โอเคเรื่องนี้ผ่านมา4 ปีถูกไหมพี่จิ๋ว
สี่คือจริงก็บอกที่นัดผมก็เคยบวชมาก่อนผมก็เคยบวชพระเป็นไปต่างจังหวัดไปธุดงค์อย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบอย่างนี้เลยพี่
อ่าอ่า
อันนี้คือแบบโอ้โหแบบ คงจะเป็นช่วงที่เราดวงตกด้วยแหละพี่ตอนนั้นน่ะ
ครับเดี๋ยวนะผ่านมา4 ปีถูกไหม
น่าจะใช่ครับ4 ปีครับพี่
หลังจากนั้นหลังจากที่เราเจอแล้วมีโอกาสได้วนเวียนไปแถวนั้นอีกไหมครับ
ผมเหมือนมันเป็นอะไรที่มันฝังใจพี่นัทผมไม่กล้าผ่านเข้าไปตรงนั้นเลยพี่
เหรอพี่จิ๋ว
ครับ
ผมถามพี่อย่างนี้ได้ไหม
ครับ
ถ้าผมจะให้พี่จิ๋วเนี่ย พาทีมงานฮูกไฟผมนำทีมโดยน้าหนูเนี่ยไปตรงจุดบริเวณนั้นน่ะ พาไปได้ไหม
ได้ครับพี่ถ้าแต่ต้องกลางวันนะพี่
ไม่เอาตอนกลางคืนสิ
โอ้โหผมไม่กล้าเลยพี่
งั้นบอกพิกัดได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
ได้ครับพี่แต่ มันจะพูดได้เหรอพี่
ไม่เดี๋ยวไปไว้หลังไมค์เดี๋ยวผมไว้โทรไปถามพี่
ได้ครับได้ครับได้
นะเดี๋ยวให้น้าหนูลองไปดูว่าจะเจอเรื่องราวแบบนี้หรือเปล่าคือ เอาเป็นว่าคือที่ผมอยากให้น้าหนูไปนะบอกว่าเพราะว่าพี่คนที่ถูกพี่จิ๋วไปส่งคนแรกเนี่ยถึงกับขั้นต้องโทรมาบอกว่าอย่าไปทางนั้น ผีหลอกแล้วหลอกจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ คือพอบอกแบบเนี้ยผมแรกๆผมไม่คิดอะไรแต่คือโทรมาบอกเงี้ยคือเขาไม่คุยกับเราเลยพี่
อ๋ออ๋อ
จนเราบอกออกมาแล้วแล้วโทรมาบอกเราเนี่ยเราก็คิดว่าแกล้งนะแต่พอผมเงยหน้าแค่นั้นจังหวะผมเงยหน้านะปั๊บอย่างนั้นแหละผมแบบโอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยพี่คือแบบ
สิ่ง เขาเรียก
ไม่มีหัวพี่ไม่มีหัวครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ้าวโอเคได้พี่จิ๋วยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรไปถามข้อมูลนะ
ใช่ ได้ครับได้ครับพี่นัทครับ
ได้ครับพี่จิ๋ววันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับครับพี่ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเคยเล่าที่ไหนมาก่อนบ้างหรือว่าครั้งแรก
ผมเคยติดต่อไปที่หลายที่แล้วพี่แต่นี้คือเขาให้มาผมต้องมานั่งพิมพ์รายละเอียดในไลน์เงี้ยซึ่งผมอธิบายไม่ถูกพี่แต่ให้เล่าอย่างเงี้ยผมพูดได้
เฮ้ยเล่าดีนะเล่าดีนะเดี๋ยววันหลังถ้ามีเรื่องมาเล่าใหม่นะ
<laughs> ไม่เจอดีกว่าพี่กลัวครับผม
<laughs> เอาเรื่องใครมาเล่าก็ได้หรือว่าไปฟังมาก็ได้พี่
ได้ครับได้ครับพี่นัทครับ
ครับขอบพระคุณมากนะพี่จิ๋ว
ครับครับพี่นัทครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ